สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องตะเกียงไฟไพ่ยิปซีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแม่หมอก็จะมาทำนายนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดในปัจจุบันค่ะ คิดว่าหลายๆคนคงอยากจะสงคงอยากจะรู้คำตอบนะคะ คงจะสงสัยกันแล้วแหละว่าแบบว่าโอ๊ยมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ คำถามแรกนะคะที่เราจะมาทำนายกันในวันนี้นั่นก็คือ โควิด สิบเก้า นะคะ ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันมันช่างหนักหนาสาหัสแล้วก็น่ากลัวเหลือเกิน จะมาทำนายกันว่า จะหมดเมื่อไหร่นะคะ กับโรคร้ายนี้ โรคระบาดครั้งนี้นะคะ โควิด สิบเก้า ในสถานการณ์ปัจจุบันที่มันเลวร้ายเนี่ย มันจะหมดไปเมื่อไหร่นะคะ ทุกคนคะ ทุกคนไม่ไม่ต้องแบบ เครียดหรือวิตกจนจนหนักหนาสาหัสจนเกินไปว่าแบบโอเคมันไม่มีทางหายแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยสถานการณ์มันแย่จริงค่ะ ทุกวันนี้มันแย่ลงเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ว่ามันน่ะ จะพีคสุดอะในปีนี้แหละ ในปีหกสี่เนี่ยแหละ แล้วมันจะดีขึ้นในปีหกห้า ถามว่าทำไมนานจัง เพราะว่าจากตัวดวงชะตาเนี่ยมันเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับ ดวงดาวด้วย เกี่ยวกับชะตาของทั้งชะตา โลก แล้วก็ชะตาของประเทศด้วยนะคะ มันเลยทำให้โรคร้ายเนี้ยมันจะยังอยู่กับเรานานหน่อยด้วยสภาพอะไรบางอย่าง สถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันเป็น สิ่งแวดล้อมที่มันเป็นตัวประกอบด้านด้านข้างรอบข้างนะคะ แต่มันจะหมดไปอย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้ถามว่าแล้วจะหมดเมื่อไหร่ ในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่แย่มากๆ มันจะยังหนัก มันจะหนักเข้ามาจนแบบอ่ะบุคลากรทางการแพทย์ก็งานล้นมือหนักเลย แล้วก็อาจจะในเรื่องของณตอนนี้เราก็เห็นเห็นกันอยู่นะคะว่าการรักษาก็ ไม่มันไม่ได้เพียงพอหรือมันไม่ได้มียาที่รักษาโรคได้โดยตรง มันก็จะเป็นรักษาตามอาการนะคะ นอกจากว่าถ้า มี ลงเป็นหนักเพิ่มขึ้นหรือเป็นลงปอดแล้วอะไรเงี้ยถึงจะมีตัวตัวที่มารักษา special ขึ้นเช่นอ่ะฆ่าเชื้อไหมหรือว่าใส่ เครื่องช่วยหายใจใส่ท่อช่วยหายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นเนาะทีนี้อย่างต่อมาก็คืออย่างที่สองนะคะที่ณตอนนี้พบเจออยู่ก็คือจะเป็นในเรื่องของทรัพยากรที่ทางบุคลากรทางการแพทย์ต้องใช้เนี่ยไม่เพียงพอ เป็นอะไรที่เรายังขาดอย่างมาก ก็คือถ้าสมมติว่าใครที่มีโอกาสหรือเห็นช่องทางการช่วยเหลือตรงไหนเนี่ย ก็อยากให้พวกเราทุกคนร่วมมือกัน เพราะว่าณตอนนี้เราต้องช่วยเหลือกันเองแล้วล่ะค่ะ เนาะ มันอาจจะฟังดูเป็นอะไรที่ อ่า มันหดหู่ มันเศร้าใจเหลือเกิน แต่ว่ามันเป็นแบบนี้ มันเป็นไปแล้ว ดวงชะตาก็ยังขึ้นว่ายังไงก็หนักนะคะ เพื่อที่จะส่งกำลังใจให้กับเหล่าบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ได้สู้ต่อไป เพราะว่าเขารับมือมาแบบว่าอย่างล้นหลามมากๆนะคะ บาง บางอย่างบางเคสเนี่ย ก็ไม่สามารถช่วยได้อย่างทันท่วงทีนะคะ เอาเป็นว่าเรามาให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์กันนะคะ จะหมดภายในช่วงปี หกห้า กลางกลางปีจะเริ่มดีขึ้น สถานการณ์จะเริ่มดีขึ้น ทุกคนจะสามารถออกมาลืมตาอ้าปากได้ ทำกิจการหรือทำธุรกิจได้ เริ่มต้นใหม่ๆได้นะคะ แต่ก่อนที่จะเป็นตรงนั้นได้เนี่ย ก็ต้องหนักพอสมควรนะคะ ใครที่จะต้องได้รับการเยียวยาบ้าง ก็จะเป็นในกลุ่มของประเภท อ่า เรื่องของเจ้าของกิจการธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะคะ หรือเกี่ยวกับชาวบ้านหรือเกษตรกรที่ไม่สามารถที่จะออกมาทำมาค้าขายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะหนักหน่อยนึง แต่ว่าช่วงพอช่วงกลางปีหน้าปี หกห้า นะคะ เริ่มดีขึ้น ก็จะเห็นอีกว่าพอทุกๆอย่างเริ่มหายไปเกี่ยวกับโควิด อาจจะมีเรื่องของวัคซีนไหมหรืออะไรไหมเข้ามา อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่ามันจะเป็นในเรื่องของตัวดวงดาวหรือตัวดวงอะที่มันขึ้นมาว่าโอเคมันจะเป็นช่วงกลางปีหน้า แต่นั่นก็เป็นแค่เพียงของดวงชะตาเนาะ อยากให้ทุกคนก็ปัก อาจจะไม่ต้องปักใจเชื่อ แต่ว่าอยากให้ทุกคนแบบว่ามั่นใจแล้วก็ แล้วก็เป็นกำลังใจมากกว่าให้กับทุกๆคนนะคะ ที่กำลังเจอเราจะต้องฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันให้ได้นะคะ โดยเร็วเนาะ ก็ขอให้มันไม่ต้องยาวไปจนถึงกลางปี หกห้า เถอะนะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปคำถามข้อต่อไปกันเลยค่ะค่ะ คำถามข้อต่อไปนะคะ เราจะมาดูกันว่าแล้วโควิด สิบเก้า เนี่ยจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ มันจะเป็นอย่างไรสถานการณ์มันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะ เรามาดูเจาะจงกันต้องบอกเลยว่าสถานการณ์เนี่ยจะเป็นไปอย่างแบบอย่างหนักเลยเหมือนคล้ายๆกับ อ่า เราเคยมียุคที่โรคระบาด ถ้า ถ้าลองพูดกันมาก็จะเป็นอหิวาตกโรคใช่ไหมคะ หรือโรคห่าอะไรอย่างเงี้ยที่เราพบเจออันเนี้ยมันจะ มันจะเป็นแบบนั้นเลย ก็คือมีโอกาสที่จะสูญเสีย สูญเสียผู้คนผู้ป่วยเนี่ยเยอะนะคะ ในปีนี้เป็นปีที่พีคที่จะเห็นได้ชัดว่าโอเคเยอะมากๆ เยอะจริงๆ แล้วก็โรคเนี่ยค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรวิวัฒนาการของโรคของโรคตัวเนี้ยของไวรัสตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะที่จะเร็วนะคะเขาสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง ปรับเปลี่ยน ความสามารถของตัวเองในการดำรงอยู่ได้อย่างรวดเร็วซึ่งไม่รู้ว่า เขาไปเอาความสามารถนี้มาจากไหนแต่มันเป็นมันเกิดขึ้นแล้วอะทุกคนไวรัสเนี้ยมัน เขาสามารถปรับเปลี่ยนหรือพัฒนาวิวัฒนาการตัวเองไปได้อีกเรื่อยๆเลยพอมาเจอกับสภาพแบบนี้ก็ วิวัฒนาการใหม่เป็นสายพันธุ์ใหม่พอมาเจอกับสภาพแบบนี้เจอกับคนแบบนี้ก็สามารถวิวัฒนาการใหม่ขึ้นมาอีกหรือจากแต่ก่อนที่เราบอกว่าโอเคแค่ ฉีดแอลกอฮอล์มีเจลแอลกอฮอล์ก็สามารถที่จะ ฆ่าเชื้อได้แล้ว แต่ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นว่าแค่แอลกอฮอล์ถ้ามันไม่ผิวเผินหรือมันไม่มากพอ มันก็ไม่ไปนะคะมันก็ยังแบบ นึกออกไหมคือเขาจะมีอะไรแบบเข้ามาเพื่อให้ตัวเองยังคงอยู่ได้อย่างนานที่สุดหรืออย่างเช่นสมมุติว่าถ้าปกติ เขาตายที่อุณหภูมิที่อุณหภูมิหนึ่งสมมุตินะคะณตอนนี้มันจะกลายเป็นเขาสามารถ อยู่ได้ที่อุณหภูมิที่เคยตายอะนึกออกปะแต่เขาสามารถ จะอยู่ทนได้แล้วก็ยังมีชีวิตรอดอยู่เพื่อที่จะขยายหรือติดต่อกับคนอื่นหรือไปจับกลุ่มจับตัวอะไรบางอย่างในในมนุษย์เนี่ยแล้วก็ทำให้เกิดโรคเนี่ยได้อย่างรวดเร็วขึ้น คือเขาเก่งยิ่งขึ้นอะเอาง่ายๆแต่ในปีนี้ เราจะ เราจะพบเจอสิ่งเนี้ยไปอีกระยะหนึ่งมันจะดีขึ้นในช่วงหลังๆนะคะ มันเห็นว่ามันจะต้องใช้เงินอย่างมหาศาลนะคะ เห็นว่าทางทางทางที่จะยับยั้งตัวนี้ได้เนี่ยมันจะต้องเป็นการใช้เงินเพื่อ จัดหาหรือเพื่อเพื่อ อ่า คิดค้นแนวทางการรักษาหรือวัคซีนใหม่ๆนะคะมันเห็นเป็นในในเรื่องของอาจจะเป็นทุ่มเงินกับการวิจัยอะไรบางอย่าง หรือทุ่มเงินไปกับการนำวัคซีนอะไรบางอย่างเพื่อนำตรงนี้มา ทุกคนก็จะหายได้หรือรับมือกับตัวโรคนี้ได้ ซึ่งถามก่อนว่าจะทำไหม ค่ะทุกคนต่อมาเราก็จะมาดูกันว่าแล้วมันจะมีตัวช่วยหรือแนวทางรักษาหรืออะไรต่างๆมันจะดีขึ้นเนี่ยไหมเนาะมาดูกัน ตัวช่วยหรือแนวทางการรักษามีแน่นอนค่ะแต่ว่าถ้าเป็นภายในก่อนนะอันดับแรกมันจะแบ่งมาเป็นสักสองกรณีนะคะอันดับแรกคือเป็นจากการ คิดค้นใหม่ๆการทุ่มวิจัยการการทุ่มจัดหาบางสิ่งบางอย่างที่เป็นทรัพยากรของเรานี่แหละนะคะแล้วก็ทุ่มเงินทุ่ม แรงกายทุ่มพลังสมองพลังปัญญาชนเนี่ยในช่วยที่จะ ทำให้มันเกิดขึ้นตัวยาต้านหรือตัวยาหรือวัคซีนรักษานะคะแต่จะใช้เวลาหน่อยอันดับที่สองสิ่งที่สองนะคะ วัคซีนที่ นำมาจากต่างประเทศถ้าคุณบอกว่าอ้าวแม่หมอตอนนี้วัคซีนก็นำมาจากต่างประเทศทุกตัวอยู่แล้วใช่ค่ะแต่หมายถึงวัคซีนที่มีประสิทธิภาพด้วยนะก็จะสามารถช่วยหรือยับยั้งได้คือความหมายคือมันอาจจะไม่ได้แบบว่าฆ่าตัวโรคนี้ไปได้แต่ว่ามันจะมีอะไรบางอย่างที่ที่ทำให้ตัว บุคคลนั้นๆเนี่ยภูมิดีขึ้นไม่ว่าโรคมันจะพัฒนาการไปเป็นอย่างไรอ่ะมันก็จะไม่ไม่ไม่แย่นึกออกไหมคะซึ่งตรงเนี้ยจากดวงชะตาดูแล้วว่ายังไงอ่ะทุกคนก็จะได้รับแต่ทุกคนอ่ะจะรอได้ไหวหรือเปล่า เนาะ ก็มาเอาใจช่วยกันนะคะว่า ให้มันไม่ช้าไปกว่านี้เราต้องรอให้ได้และเราต้องไฟมันไปให้ได้หรืออย่างน้อยๆเนี่ยก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยร่างกายแข็งแรงหรือภูมิคุ้มกัน ดีเพื่อที่จะได้ไม่ต้องแบบว่า เสี่ยงติดต่อเป็นหรือถ้าใครเป็นก็เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเกิดอาการหนักนะคะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงไปแล้วหวังว่าจะเป็นคำตอบให้ใครหลายๆคนที่ทุกคนได้สงสัยกันนะคะมีทั้งดีบ้างร้ายบ้างก็ขอในสิ่งที่ร้ายที่สิ่งที่เห็นหรือสิ่งที่ทำนายออกไปขอให้ไม่เป็นจริงขอให้ไม่แม่นแล้วกันเนาะในส่วนที่มันดีก็ขอให้มันแม่นแล้วก็เป็นจริงดังที่แบบเราตั้งใจไว้ดังที่คำทำนายดีๆออกมาแล้วกันนะคะก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันค่ะยังไงก็ฝากช่องนะคะฝากให้ทุกคนกดไลค์หรือกดติดตามช่องตะเกียงไฟไพ่ยิปซีนี้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แม่หมอหน่อยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าใครนะคะอยากจะมีการพูดคุยติดต่อคอนแทคกันกับทางแม่หมอแล้วก็แอดมินนะคะสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook ตะเกียงไฟไพ่ยิปซีหรือจะเป็นทาง ไลน์ Official นะคะก็คือ แอท ซันชาย เก้าห้าหก ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย